มั่นใจทุกการขับขี่กับ หก ป้ายจราจรภาษาอังกฤษพร้อมความหมายน่ารู้ Stop sign ป้ายหยุด เมื่อคุณเห็นป้ายนี้ ความหมายคือคุณต้องหยุดรถก่อนผ่านหรือเข้าสู่ทางแยก Speed Limit Sign ป้ายจำกัดความเร็ว ป้ายจะบอกความเร็วสูงสุดที่คุณสามารถขับได้ในพื้นที่นี้ ช่วยให้การจราจรปลอดภัยขึ้น Yield Sign ป้ายให้ทาง ป้ายนี้สั่งให้คุณลดความเร็วและให้ทางกับรถคันอื่นก่อน หากจำเป็นต้องหยุดเพื่อรักษาความปลอดภัย No Entry Sign ป้ายห้ามเข้า ป้ายนี้แสดงว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปในถนนหรือพื้นที่นั้น และช่วยควบคุมทิศทางของการจราจร Pedestrian Crossing Sign ป้ายทางคนข้าม ป้ายนี้เตือนผู้ขับขี่เกี่ยวกับพื้นที่ข้ามถนนสำหรับคนเดินเท้า และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้เดินเท้า No Parking Sign ป้ายห้ามจอด ป้ายนี้หมายความว่าคุณไม่สามารถจอดรถในพื้นที่นี้ได้ ช่วยให้การจราจรไม่ถูกขัดขวาง
หากต้องการรับข้อมูลใหม่ๆ สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลย หรือเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท trafficthai ดอท คอม ได้นะคะ